สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาดูกันนะครับ ว่าที่นครนะครับ ก็เป็นพ่อของเพื่อนผมนะครับ ก็ชื่อโคก็เรียนสบนะครับ คือที่เคยพูดเอาไว้เนี่ยนะครับวลีเด็ดเนี่ยนะครับ ว่าสมเด็จเกศไชโยเนี่ยนะฮะที่เขาตามหากันให้ควักเนี่ยนะฮะไม่ได้ก็ 4-5 แสนเนี่ยนะฮะคือรุ่นอะไรนะฮะก็คือรุ่นนี้นะครับ 7 ชั้นพิมพ์นิยมนะครับนี่คือตรงนี่คือตรงตามหลักสากลนิยมเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ากรุเนี้ยค่อนข้างสะอาดนะครับ สะอาดเลยนะครับถ้าผิดแปลกอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ องค์เนี้ยพิมพ์นิยม B เนี่ยเหมือนเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนนขององค์นี้นะครับ เป็นองค์เล็กนะครับจำลองนะครับ ก็เนี่ยตามตำราบอกว่าอุทิศให้โยมแม่นะครับทำไมถึงแพงนะครับทำไมถึงแพง วัดเกศไชโยทำไมถึงแพงนะครับ เพราะว่าสึกแบตจะหมดนะสักครู่เพราะว่านะครับ ในตำราเนี่ยนะครับการบันทึกสร้างพระของสมเด็จโตเนี่ยครับ ก็ได้ระบุว่าช่วงยุคต้นนะครับ ที่สมเด็จโตได้สร้างพระเนี่ยนะครับ3 ชั้นเนี่ยนะครับ พิมพ์3 ชั้นเนี่ยนะครับธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยได้สร้างที่วัดระฆังเนี่ยนะครับ แต่7 ชั้นเนี่ยนะครับ ได้สร้างและบรรจุเอาไว้อยู่ที่วัดเกศไชโยนะครับนี่คือข้อมูลนะครับ เนี่ยแหละสาเหตุที่เซียนพระรุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยนะครับเขาไปเล่นหากันไงจนมันตกทอดมาถึงเราเนี่ยนะครับเนี่ยถึงยังอยู่นะครับ2 องค์นี้นะครับก็ได้มาจากหลายๆที่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแบบชั้นครับ ตอนแรกแบตมันชาร์จไม่เข้านะครับ ก็ไฟแฟลชเปิดไม่ได้นะฮะมันอ่อนนะ ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้สองเนื้อแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ตัวปูนเปลือกหอยนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นอัฐิของโยมแม่ ของสมเด็จโตก็เป็นได้นะครับ เนี่ยคือสร้างช่วงยุคต้นก็คือเนื้อเนี่ยนะครับต้องเป็นยุคต้นนะครับเนี่ยก็คือความพิเศษนะครับทำไมเขาถึงไปหากันนะครับนักเลงพระสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าคือยุคต้นไงนะครับเป็นอะไรที่เนี่ยบอกว่าในยุคต้นนะครับแล้วเขา หากันไงนะครับอะไรที่เป็นรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะหากัน แล้ว ช่วงยุคทองของ นักเลงพระเนี่ยแหละครับ รุ่นปู่รุ่นอะไรเนี่ยนะฮะ รุ่นนั้นแหละนะครับที่ มีการโจรกรรมตามกุต่างๆเยอะนะครับกุวัดใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะช่วง 2,500 อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับรู้สึกจะมีการทุบออกมาช่วง จากที่ผมดูเกล็ดกระดี่ที่ติดมากับ กรอบพระนะฮะ มี ช่วง รัชกาลที่5ที่6นี่นะครับ ขุนแผนสองหน้านะครับเนื้อชิน คือมีกรอบติดมาแต่กรอบเนี่ยคือไปสร้าง สมัยก่อนมันยังไม่มีกรอบเลี่ยมอย่างนั้นไงเขาสร้างแบบเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เอาเป็นองค์นี้นะครับ เนี่ยสมัยแบบเลี่ยมแบบสมัยก่อนมันยังไม่มีกรอบแบบว่าสแตนเลสแบบนี้ไงนะฮะ สมัยรัชกาลที่5เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยเกล็ดกระดี่กรอบเนี่ยอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ก็เนี่ย บ่งบอกเลยว่าเนี่ยช่วงรัชกาลที่5ที่6เนี่ยนะครับน่าจะช่วงรัชกาลที่5นะครับมีการไปทุบกุมานะครับเนี่ย ช่วงยุคปลายพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เนี่ยแต่สมัยก่อนเขายังไม่มีอันนี้ไงเขายังไป ทำพวกหลังเบี้ยร้อยหูเลยนะครับเนี่ยนะครับไม่งั้นก็อมเอานะครับ บางองค์ก็จะมีน้ำหมากไปนะครับ มี story นะฮะ แต่บางองค์ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านที่ได้ตักบาตรให้สมเด็จโตนะครับ ก็คือ มีเยอะนะฮะมีอัปเกรดมีอะไรด้วยนะครับ ก็คือถ้าได้บ้านนั้นนะครับ คือผมเคยประมูลพระนะครับเคยไปหาประมูลพระมาพอดีว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ย มันมี ที่หนึ่งเขาขายคือสมบัติของบ้านเขาเนี่ยนะครับ ก็ดูไม่ค่อยเป็นเขาก็ขายแบบถูกนะครับแล้วเราไปเหมามาเลยแบบ คือไปไปมาๆเป็นบ้านตำรวจเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพระแล้วเป็น คือต้นตระกูลเขาเนี่ยได้ตักทำบุญตักบาตรกับสมเด็จโตไงนะฮะ